Logo เด้งดึ๋งแบบนี้ตัดต่อง่ายๆ ได้ตามนี้เลยครับ
ไปที่แอป CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึ๋งเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ จิ้มบวกนะครับ เลือกคลิปที่จะเอามาเป็นพื้นนะครับ ตัวไหนดี ผมเอาตัวนี้แล้วกันนะ ง่ายๆ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ไปที่เครื่องมือภาพซ้อนนะครับ เพิ่ม Overlay ครับ ไปที่รูปภาพนะครับ โอ้ แบ็กมานิดนึงที่รูปภาพ รูปภาพ แล้วก็เลื่อนหารูป Logo ที่เราต้องการ ผมต้องการตัวนี้นะครับ เพิ่มเข้ามาหนึ่งตัวนะครับ ได้มาแล้วครับ Logo ของเรานะครับ ผมอยากให้ Logo มันเด้งดึ๋งนะ ง่ายๆ เลยครับ จิ้มที่ตัวรูปภาพนะครับ เลื่อนหาเครื่องมือเอฟเฟกต์ครับ มาที่สไตล์ครับ แล้วก็เลื่อนหาคำตัวนี้ครับ การเคลื่อนไหวครับ จึ๋งเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อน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  นี่ครับ เจอแล้วครับ กล้องสั่นครับ จึ๋ง นั่งรอสักครู่นะครับ เขาบอกว่ากำลังปรับใช้นะครับ เราก็นั่งรอนะ เขาปรับใช้แล้ว ดึ๋ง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  <laughs> ง่ายไหมครับ แค่นี้เลยครับ เนี่ยครับ เราจะทำเป็น Logo ด้านหน้าด้านหลังได้เลย ดึ๋ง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  เท่ๆ เลยดูดิ ดึ๋ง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  นำไปปรับใช้กันนะครับ โอ้ย เดี๋ยวส่งออกก่อนดีกว่า หลังจากลบตัวนี้นะ Export ไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรา Export ไป 720 พอละ ตึงตึง
อาจารย์เปียกสอนถ่ายทำครับ